กับสวัสดีที่เราอยู่ในเกมผี โอ้ย โอ้ยมันจะมีผีสาวญี่ปุ่นอยู่
ตรงนี้ดิเลย
แล้วก็มีไอ้โม่งอยู่
อ๋อไปทางนี้แหละ
เกินจะเกินโอเค
มาดิวะไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่น่า
มาดิวะ
โอ้ยมันไม่น่ากลัวเลยเพื่อน
มาดิวะ มาดิวะ
ดังนั้นมืดอะไรคุยอะไรกัน
มาดิวะมาดิวะ วะอ๋อแล้วก็นี่คือเพื่อนผมเอง เนี่ย
นี่ไง พี่ภูเอา ไปได้ยินเสียง
วะ มาดิวะ
ตายไปไปแล้วโอ้
มาแล้วมาแล้วมาดิวะแม่งมาของจริงเลย
ตายยังอ่ะ
ยัง
ยังเหรอยังอยู่นี่
ไม่
รอด้วย
กระโดด รอดแน่ ไม่เปอร์ หนีรอด
เกิดแล้วพี่ภู
รอด เฮ้ยกูรอดไม่ได้โอ้ยที่บาแล้ว เอ้ย โอ้มาจมมาจมมา เกิดที่ไหนวะ เดี๋ยวเกิดห้องน้ำ
ก็เกิดในที่มันมีเสียงอะไรวะ
เดี๋ยว
โอ้ยเจอพี่ภู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออมาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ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 ไม่รู้แล้ว
เลย
แม่ แม่จ๋า
แล้วก็ บ๊ายบาย เปิดแล้วขึ้นเลย
โอ้ย กูเกิดในห้องน้ำอ่ะ เสียงหลอนจังวะ เหี้ยอะไร ว้าย เสียงหลอนอ่ะ โบอ๋อโบอ๋อ
อ้าวทางตัน
ชีส
ได้แล้ว
กูเกิดพี่ภูฆ่าตัวตายดิเผื่อเกิดในห้องน้ำ ฆ่าตัวตายดิ
ไม่ตอนนี้พี่กำลังอยู่เนี่ยมันนี้รอดเลย
โอ้ผีมันน่ากลัวนะเว้ย
โอ้ my god ว้าว กระเด็นเลย ผีไม่วิ่งมาชน กดห้องน้ำ
ห้องน้ำหญิงเหรอ ไปอยู่ห้องน้ำหญิงอ่ะ นี่ไงพี่ภูเจอแล้ว เอ้าไฟดับ ไปทางไหนไปเลยไหมไปไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ตาไปที่ห้องน้ำปะ
ก็เราอยู่ใกล้ประตู ห้องน้ำอ่ะ
เห็นเปิดที่ไหนก็ ตรงรถเหรอไม่ใช่
เฮ้ยเจอ Speaker Man
ไหน
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่
ที่ที่มันมี
เอานึกว่าไปเปิดนึกว่าเปิด
โซฟานะ
วิ่ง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  เล่นแบบนี้มาบ่อย ฉลาด
ตาม Speaker Man ไป
แม่ ที่ไหนบอกว่าฉลาด
เกิดที่อะไร ป้ากำลังตามไอ้ Speaker Man ไป
ตาย
Speaker Man หาย
เกิดที่ไหนเนี่ย
ดูดังโดดเดี่ยว ใครอยู่ไหม
โอ้ my god
เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรฮะ เสียงตัวเหี้ยอะไร เพื่อนมันมีเสียงตัว
เมื่อไหร่ไฟมันจะหายดับวะ
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่าเพื่อน
เกิดอะไรนะ งานใจ
กูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ย อยู่ในแอปดำ
ไม่มีเสียงโคตรหลอนอะไรวะ มันอยู่ไหนว้า
โอเค
โอ้เราต้องหาไฟอีกอันเดียวแล้ว
โอเค
เกิดไหนอะพี่ภู
กูตาย
ฮะ
โอเคกูฟื้นแล้ว
เกิดไหน
เกิดตรงนี้
ไหนอะ
เกิดที่มีโซฟา
ใช่เหรอ
เกิด
ก็เกิดในลานจอดรถอะ
ที่มันอยู่ตอนไหน
ไม่มีตัวอะไรเลย
มันมีตัวอะไรก็มาแล้ว
ไป ไปเหรอ เฮ้ยพี่ภู ว้าย พี่ภูโดนผีไล่เหรอ ตายยัง หมามันกัดมาแล้ว
อย่าดังมากเลย
เดี๋ยวพี่ภูคิดว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
ไม่รู้
คะแนนความน่ากลัว
หน้าตามันก็
เดี๋ยวพี่ภูทิ้งเปอร์อ่ะเพราะเกิดที่เดียวกับพี่ภูอ่ะ พี่ภูลงไปแล้วใช่ไหม
แต่นั่นแหละพี่
เนี่ยพี่ภูนะเนี่ยนี่ไงพี่ภูก็เห็นชื่อพี่ภู เราเดินตอนมันยังไม่มีผีเราเดิน ตอนยังไม่มีผีจะได้มองกันทัน เพื่อนหนีอะไรอ่ะ ไปตามมา ขอบคุณกันไว้ เพื่อนท้าทายเกินปะเนี่ย เพื่อนเอ้ย แค่ห อะไรกันเนาะโอ๊ยไปวิ่ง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  ใส่เกียร์เหรอใส่เกียร์เหรอ
อย่า เออที่เจอประตูที่
ไปไปไปออกออกออก ออกได้เลยอย่าวิ่ง
หน้าผีอยู่
อย่าวิ่ง
โอ้ประตูอีกแล้ว
กลับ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 
ตายหน้าประตู
พี่ภูไม่ได้พี่ภูเกิดตรงไหนอะเขานะ
อยู่ตรงที่มี
เปิดตา
ก็เปิดประตูมาแบบจะปะตัวนี้ เข้ามาเลยอ่ะเข้ามาเลย
ไหนวะ เกิดใน ลานจอดรถโอเค
ที่เกิด ในโซฟาตรงที่มีสีเขียว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตัวที่โดน น้องไปเอาผี
ว้ายผีเยอะจังวะแม่จ๋า แม่ แม่
ที่ในห้อง น้องไปเอาผีไม่เจอเลย
พี่ภูดูสิว่าพ่อพี่ภูทำอะไรกับงูอะ
ใช่ไม่ใช่หนัง
งูยาว1 ล้านเมตรก็มีประโยชน์นั่นแหละ
ใช่
เออ เกิดตรงที่มีโซฟา เกิดอะไรขึ้นวะ
ใช่โซนิก
พี่ภูไหน
โซนิกตาย
พี่ภูได้เกิดตรงที่มีโซฟาปะ
ไม่รู้ดิ พี่เกิดแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปพี่ภูรออยู่นะโอเคไหม
โอเคพี่อยู่ในห้องน้ำแข็ง
รู้แล้วรู้
กลัว
ว้ายเกิดในลานจอดรถเฉยเลย ไม่ตายแล้วไม่ไปเกิดในลานจอดรถแล้ว
โอเค
ไปเปิดกับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เราตายแล้ว
เดี๋ยวทำดู
ตายเฉยเลยเลย พี่ภูอัดคลิปมากี่นาทีแล้ว
3 นาที
อ้าวทำไมป้าอัดมา8 นาที ป้าเกิดในลานจอดรถ
สายแล้วสายแล้วว้าว สายอีกอะ
<laughs> เกิดตรงไหนอะพี่ภูล่ะ
พี่ภูตายอย่างเงี้ยพี่ภูตายอย่างเงี้ยพี่ภูตายอย่างเงี้ย
พี่ภูเกิ ดในลานจอดรถปะ
ใช่
ฮะ
ดูนี่ดิ พี่กำลังลงไป
เฮ้ย
ใครเจอแล้ว
มาแล้ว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 
มาเรื่อย
มาแล้วเว้ย
เอาเพื่อ เออ ไม่ชนกูกระเด็นโอ้โหกระเด็นขึ้นมาชั้นสองเลย เงียบ
คุณคิดว่ามันตลกไหมล่ะพี่เกิดห้องน้ำปะ
ก็คิดว่าไอ้คลิปนี้มันจะเรียกคนดูเท่าไหร่
เออ ไม่รู้อ่ะ
โอ้ปิดประตู
เออโซนิกโซนิก
จานี่ โอ้ยเสียงมันหลอนมันเกมผีเลยอะดีกูชนประตู รอดรอดโอ้โห ประตูข้างหน้าดัง โอ้
โซนิกมันจะไปทุกที่เลยเหรอวะ
แฮปปี้ไม่มา
ฮะ
แฮปปี้
เฮฟวี่ไม่ใช่แฮปปี้เฮฟวี่
เอฟวี่วัน นี่กันมีคน ติดยันเอาไว้ติดยันเข้าไม่ได้
ติดยัน
ติดยันเข้าไม่ได้
โอ้ยสิงโตมัน
เอฟวี่อ้วน
ไอคนที่ไอโรคจิต
เฮ้ยชั้นล่างหรือชั้นบน
ใช่ชั้นล่างสุดเลย
ที่ลงมาอยู่ชั้นล่าง
ตรงลานจอดรถอะ
นี่ไงที่ลงมาตรงเราจอด
ที่มันมีห้องอะ
ผีสาวเซ็กซี่ตุน
มันขึ้นมา
บัดดี้
กูจะตายแล้ว กู คุณครับ ไอเสื้อฟ้าครับ โปรดระวังผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ
ที่ลงมาชั้นล่างสุดเลยที่คือแบบ
ลองขึ้นดิ แฮปปี้อ้วน
เออ
กูขำแฮปปี้อ้วนเลย
เว้ยชนอ้วน จานอีกสาม
มันอ้วน
พ่อพี่แกเปิ้ลดี
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงพี่ภูเราถ้าเราย่อมันจะไม่ได้ยินเสียงเราพี่ พี่ภู เห็น แต่ถ้ามันอยู่ไกลจากเราแล้ว เราอะแอบมันอะถ้าเราย่อเราน่ามันน่าจะมองไม่ ไอคนโยกจิตอ้วน
เบอร์ โอ้โห
ก็เกิดในห้องน้ำ น้ำห้องน้ำไปวะ
ว้า
เกิดในห้องน้ำชาย
ไม่รู้ว่ามี
เกิดไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
บอกมา เงินเกิดต่อ ห้องน้ำอ่ะห้องนี้ไง
ห้องน้ำ
ไหนพี่ภู
ขึ้นแม่งเลย
ไปเลยนะ เราจะไปเลยใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมามา
ออกมาดิโง่
มาดิชั้นล่างชั้นล่างมาดิ
มา มาดิ
มาแล้ว
มาแล้วจะ
มาเรียว
คนโรคจิต
คนมาเรียว
มาริโอ
กูชอบ
ได้ปะใช้ได้ผลปะ
ไม่ไม่มา
กูอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่เห็นจริง ว้า
ไม่เห็นจะมาเลย
โอ้ไม่ชนมา
ไม่ชนมาทางนั้นเลย
ไม่ชนพังเลยอ่ะ
ชนมา
พี่ภูเกิดในโรงหนังปะ
ใช่ใช่
โซนิกอ้วน
อยู่ชั้นสอง
ก็อยู่ชั้นหนึ่ง โซนิกอ้วน
กูจะขับเลยไปวิ่งเข้าไปชนโป้งเลย เฮฟวี่อ้วน
มึงเลิกพูดเฮฟวี่อ้วนดิ
เฮฟวี่อ้วน
อย่าพูด งั้นพี่ภูไม่ต้องให้มันดูนะ
ใช่
แต่ถ้ามันยังตามมาดูพี่ภูจิ้มตามมันไปเลยโอเคไหม
ได้เลย เครื่องมันเปิดเครื่องมันเปิดเนาะ
ไอเฮฟวี่อ้วน
เออว่าอย่าพูดอ่ะ
เฮฟวี่อ้วนมาแล้ว
ไม่เวอร์
แต่มันเป็นเฮฟวี่อ้วนจริงนะ มันเฮฟวี่อ้วนจริง
อ๋อเข้าชั้นสองแล้ว
เอาพี่ภูไปอยู่ชั้นสอง พี่ภูไปอยู่ในโรงหนังอะที่มันมีคนตาม
สองที่จะได้ย้ายกลุ่ม
พี่ภู ไม่ได้เจอผีเลยเหรอ
อุ้ย อ้าวพี่เจอที่ปลอดภัยไหม
ฮะ
พี่ที่ปลอดภัยไหม
ภูเบอร์อยู่ใน backroom อะ โคตรหลอนเลยอะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
กินดีดีเลย
กินที่ใจเลยห้องหัว
ดู มีตู้เย็นด้วย
เดี๋ยวพี่ก็ต้องไป
คุยร้านกาแฟว่ะเฮ้ยนี่ไงที่มันชนเราอ่ะ
ชั้นไหนก็ไปเลย เดี๋ยวมาเป็นชั้นนี้กัน
อยู่ไหนวะเนี่ย มาอยู่ห้องน้ำเพื่อนเราวิ่งไปที่ห้องน้ำเหรอ
จะลองไหนอยู่
ว้าวว้าว กูขำจ้ากเลย
วู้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  วู้ ตายคาบันได
หมาปะเนี่ย แอบแอบแอบกดแอบกด มันจะเห็นเบอร์ปะ ใครมันเปิดเพลงหมอลำซิ่งวะ
หมอซิ่งหลำ
มันสลับกันแล้ว หมอซิ่งลำ
หมอลำซิ่งไม่ใช่
โอ้ มาจ้ะ โอ้
รอดได้ไงวะ
กูไม่พูดเป็นยังไงตอนนั้นอะ
คุณบ้า กระเด็นเลยอะ
วิ่งกลับไปเถอะ
ทำไมพี่ภูกระเด็นเหรอ กระเด็นได้
เฮ้ยพี่ภู
เจ บ้าบ๊อบ
โอ้
วิ่งชนประตูเข้าไป เราต้องเปิดประตูนี้ให้ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ในนี้มันก็เคยเข้าไปแล้ว
เออ
ในนี้มัน ผีสาวญี่ปุ่น
กูวิ่งกระโดดไปอยู่ในทาง
ผีสาวญี่ปุ่นเซ็กซี่มาก
เดี๋ยวขึ้นไปอยู่บน
ผีสาวญี่ปุ่นเซ็กซี่มาแล้ว
กูจะกระโดดขึ้นไป
อีดัน พี่โอมันบ้า
มันบ้า อ้าว
เอาไฟดับ
เราเล่น
โอ้ไม่ชนแม่ชนมากเลย ไม่จะรอดนะรอดเปิด เร็วหนูเข้าเร็วไม่เข้าไปทางนู้นน่ะ
เอ้าไม่บอกกูหรอก
บ้า มึงไม่เข้าไปจุด save เย้
เข้ามาดิแปะยันเอาไว้มึงเข้าไม่ได้
ที่กูแปะยันเอาไว้
เร็ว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 
แค่แปะยันก็เข้าไม่ได้พี่ภูรู้ป่ะยันคืออันไหน
ยันเดี๋ยวนี้ เร็วเร็วเข้ามาสิเร็วเร็วเข้ามาสิ
ยันกันทั้ง ยันกันทั้งบ้าน
เร็ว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 เข้ามาสิเร็ว
ยันกันได้ทั้งบ้านอะ
เร็วเร็วเข้ามาสิเร็วเร็วเข้ามาสิ
เฮ้ยพี่ภูอย่าฆ่างูดิ
เร็วเร็วเข้ามาสิเร็วเร็วเอา เร็วเร็ว
Yes, square square
ไปเข้ามา เร็วเร็วเข้ามาสิเร็วเร็วเข้ามาสิ
เตะ ยันมากเลย ไปยัน
แต่ยันเดี๋ยวของเสื่อม
ไปยัดปูไปยัดปู
ไม่เตะพังเลย
He's gonna hurt me.
เร็ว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 สิ
เอา
เตะยัน เตะยัน เตะยันเดี๋ยวของเสื่อม
ตายแล้ว
เอาเห็นแล้วบอกว่าของเสื่อม
โอ้สิ เฮ้ยพวกมันมีโคคาโคล่าด้วย เออ
กูเปิดประตู
เออ
เปิดประตูพัง
อย่างนั้นแหละ เสียงคุ้นๆอ่ะ
เสียงมันวิ่งโคตรเร็วอ่ะไปเลยวะ
โป้มาแล้วแจ๊สเสีย
มันคลายเอวี่วัดอ่ะแต่ว่า
เฮ้ยโอ้มาเจอที่อยู่ของพี่ภูด้วย
ห้องน้ำห้องน้ำหรือห้องน้ำใหญ่น้ำใส
มาเจอพี่ภูแล้วเฮ้ยพี่ภูก็อยู่ในนี้แหละ ว้ายไอ้เครดิตเออ
จริงวะ
กูโดนไอ้เครดิตค่ะ มันร้องเครดิตเครดิตอะ
เครดิตเหรอ
พระเจ้านั่งวิ่งอย่างเงี้ย
เกิดที่เดิมเกิดไปกูหลอก เครดิต
พระเจ้าเฮ้ย ลูกจิตลูกจิต
เครดิต เจตายตาย ลงไปในห้องขี้ อยู่ในห้องขี้ปลอดภัย
โถขี้
อยู่ในห้องขี้ปลอดภัย
โถขี้
ห้องขี้
โถขี้
ห้องขี้
โถขี้
ห้องขี้
กระต่ายน้อยเหรอ
เฮ้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้ว
เครดิตเครดิต
ชั้นสองไม่มี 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 ชั้นสองไม่มี
อาดิ
ชั้นสอง
อุ้ยตายแล้วเหรอ
โอ้ย
อยู่บ้านกูเนี่ย
ที่ห้องน้ำ
ว้ายว้ายเครดิตเครดิตไอ้เหี้ยกอริลลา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 
ไอ้เหี้ย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้